ข้อที่หนึ่ง สามสิบสาม ลบสองบวกสามเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบสี่ ลบสามบวกสองเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเอ็ด ลบหนึ่ง บวกสองเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สี่ ยี่สิบสาม บวกหนึ่ง ลบสี่เขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่ห้า สี่สิบสี่ลบสองบวกหนึ่งเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่หก สิบสามลบสองบวกสามเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด สามสิบสองบวกสอง ลบสามเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่แปด สิบสองบวกสองลบสี่เขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่เก้า สามสิบสี่ ลบสอง บวกหนึ่งเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบ สามสิบเอ็ดบวกสาม ลบสี่เขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ลบสอง ลบหนึ่งเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบสอง สี่สิบสอง บวกสอง ลบหนึ่งเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบสาม สามสิบสี่ ลบสาม บวกหนึ่งเขียนคำตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบสอง บวกสองเขียนคำตอบเลยค่ะ